ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 006 บุญ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ. บุญมาจากคำภาษาบาลีว่าปุญญะ คนไทยก็พูดสั้นๆว่าบุญ หมายถึงสภาพธรรมะที่ชำระจิตสันดานให้สะอาด และให้ผลที่น่าปรารถนา ได้แก่กุศลคือความดีทุกประเภท ดังข้อความบางตอนจากอรรถกถาขุททกานิกาย วิมานวัตถุปฐมปีฐวิมานดังนี้ กุศลกรรมทั้งหลายอันต่างโดยประเภทมีทานและศีลเป็นต้น ได้ชื่อว่าบุญ เพราะทำให้บังเกิดผลคือความที่น่าบูชา และเพราะชำระชะล้างสันดานของตนเองให้หมดจด บุญเป็นสภาพธรรมะที่มีจริง เป็นสภาพธรรมะที่ชำระจิตให้สะอาด เพราะโดยปกติแล้วจิตสกปรกด้วยเครื่องเศร้าหมองของจิตหรือกิเลส จากที่เป็นอกุศลก็ค่อยๆเป็นกุศลขึ้นในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็ไม่พ้นไปจากขณะที่จิตเป็นกุศล ที่เป็นไปในทาน เป็นไปในศีล เป็นไปในการอบรมเจริญความสงบของจิต และเป็นไปในการอบรมเจริญปัญญา โดยที่ไม่มีตัวตนที่จะไปทำบุญ เพราะบุญอยู่ที่สภาพจิต จิตเป็นกุศลเป็นบุญ ซึ่งก็สามารถกล่าวโดยวหารของชาวโลกได้ว่าผู้นั้นผู้นี้กระทำบุญ ในทางตรงกันข้ามถ้าจิตเป็นอกุศลย่อมไม่ใช่บุญ บุญย่อมเกิดขึ้นเจริญขึ้นในขณะที่จิตเป็นกุศล ขณะใดที่จิตเป็นอกุศลหรือตลึกไปด้วยอกุศลวิตก รวมไปถึงในขณะที่นอนหลับ ขณะนั้นบุญไม่เจริญ ในขณะที่นอนหลับไม่มีกุศลและไม่มีอกุศลเกิดขึ้น โลกนี้ไม่ปรากฏ เพียงแต่เป็นจิตประเภทหนึ่งที่เกิดขึ้นทำกิจรักษาความเป็นบุคคลนี้ไว้เท่านั้น บุญจึงไม่เจริญในขณะที่นอนหลับ แต่เมื่อใดที่สติเกิดและลึกได้เป็นไปในกุศลประการต่างๆ ทั้งในเรื่องของทาน การให้วัตถุสิ่งของเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น ในเรื่องของศีลคือการวิรัตงดเว้นจากทุจริตกรรมและความประพฤติในสิ่งที่ดีงาม ในเรื่องของความสงบของจิต และในการอบรมเจริญปัญญาเมื่อนั้นบุญย่อมเจริญ ซึ่งไม่จำกัดเลยเพราะการกระทำบุญไม่ใช่มีแต่เฉพาะทานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น มีถึง10ประการด้วยกันคือ 1. ทาน การให้วัตถุสิ่งของเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น 2. ศีล ความประพฤติทางกายทางวาจาที่เป็นกุศลไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน 3. ภาวนา การอบรมจิตให้สงบ สมถภาวนาและการอบรม ให้เกิดปัญญาวิปัสสนาภาวนา 4. อปจายนะ การอ่อนน้อมต่อผู้ที่ควรอ่อนน้อม 5. เวยยาวัจจะ การขวนขวายกระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น 6. ปัตติทาน การอุทิศส่วนกุศลให้บุคคลอื่น ได้เกิดกุศลจิตอนุโมทนา 7. ปัตตานุโมทนา การอนุโมทนาในกุศลที่ผู้อื่นได้กระทำ 8. ธรรมเทศนา การแสดงธรรมะกล่าวธรรมะแก่ผู้ต้องการฟัง 9. ธรรมัสวสนะ การฟังธรรมเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกในสภาพธรรมะตรงตามความเป็นจริง 10. ทิฏฐุชุกรรม การกระทำความเห็นให้ตรงตามสภาพธรรมะและเหตุผลของสภาพธรรมะนั้นๆ บุคคลผู้ที่เห็นประโยชน์บุญซึ่งเป็นความดีประการต่างๆ อันจะเป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลสของตนเองนั้น ก็จะไม่ละเลยโอกาสในการเจริญกุศลประการต่างๆในชีวิตประจำวัน เพราะถ้ากุศลไม่เกิด ก็จะเป็นโอกาสให้อกุศลเกิดพอกพูนหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ และควรที่จะได้พิจารณาว่าเกิดมาแล้วทุกคนต้องละจากโลกนี้ไปอย่างแน่นอน แต่จะจากไปพร้อมกับกิเลสที่มีมากๆ หรือจะจากไปพร้อมกับกุศลและปัญญาที่ได้อบรมเจริญในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ บุญ หมายถึงสภาพธรรมะที่ชำระจิตสันดานให้สะอาด และให้ผลที่น่าปรารถนา ชมรมบ้านธรรมะมสพ.สมาชิกเลขที่867วันจันทร์ที่ 25 กันยายน 2566